เบรเอก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับผมเมื่อไหร่มจะเปิดตาบูันทีเลยนะเซอร์ไพรส์อ๋อมีเซอร์ไพรส์นะครับเปิดมาจะต้องดีใจและเซอร์ไพรส์นะครับผมเป็นรอบนรสองรอบสาวอยกกยก่ยยย อ๋อนี่เขาเลียทำเซอร์ไพรส์แบบนี้เลยอวันเกิดผมเมื่อปีที่แล้วผมก็ทำเซอร์ไพรส์แบบนี้แหละยังไงพี่โผล่มาจะกรอกเลงกูเตะทั้งหลายทั้เลยไปเตะทำไมอ่ะแจกคาฮมาไม่ให้ทุกคนเสียดีคุณผู้ชมผมมีคุณยอดทำเซอร์ไพรส์ครับผมด้วยการปอมลายชิจ๋านะแล้วเข้าไปทำให้บ้านผมเดือดร้อนนะนะพให้มาเลยอ่าเลยการดนตีมาแล้วไอุ่นร้อนมาสักเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งร้องพี่ พี่เป็นน้าแบงค์ที่ต้องอวยความสัตยนิ่งดีขออวยพรอ้วยกัก็ขอให้จงมีอายุมั่นขวัญยืนชุกชืดจิตฝากแบงค์ของทรงที่สัตั์นิดงขวัญขอให้ขวัญเข้าสุ่บุสุขชนนะบิ๊กเกี่ภาษาไทยดิขอบคุณมาขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับผมแล้วขอให้เครื่องไฟเดินทางกับบิ๊กด้วยนิเกี่ยวกันพี่เอาแบงค์ ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันรับรวยขอให้โด่งดังมีชื่อเสียงในวงการแล้วครับพี่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันเฮงๆเฮงรวยๆนะครับโอ้สาธุ้ดีฮะจากคุณยักษ์ของเตยครับคุณพี่ท้บพระคุณนานแล้วไอ้ที่เป็นเป็นอะไรพี่ไม่ได้ติดตามเฟซบุ๊กทีโบโลเวล่าตลกยักษ์ทีโบโลเวล่าตลกของกลุ่นนี่ของกลุ่นครับผมสักทีสิบ่ ตลกเป็นสปาสปาไม่ใช่สปาสเปคสปาสเปคให้นาะปลาบอารม่าอีเทสของอ่าอ่าสินงโอได้ไหม